สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ เรามา
เราจะมารีวิวของเล่นค่ะ
เรามา
เป็นของเล่นที่หม่าม้าซื้อมาจากในเว็บไซต์
รีวิว จระเข้ฟาดหางกันนะคะ
อย่าเพิ่งจับ อย่าเพิ่งจับ เป็นกล่อง ซึ่งเป็นกิจกรรมก็คือจะเอา ปูนปลาสเตอร์มาผสม จัดอยู่ในแม่พิมพ์ แล้วก็ระบายสีกัน อ่ะ ปูนปลาสเตอร์ไหนคือปูนปลาสเตอร์
เด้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 
อ่ะเร็วมาดูปูนปลาสเตอร์ก่อนนี่ปูนปลาสเตอร์ วันนี้หม่าม้าซื้อมาสองกล่องเป็นเซต ไดโนเสาร์กับเซต
อวกาศ
เซตอวกาศ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีในหนึ่งเซตจะมีปูนปลาสเตอร์หนึ่งเซต
ไป
แล้วก็แป้นพิมพ์ไดโนเสาร์สี แล้วก็ มันจะมีชาม
ไปเลย
อ่ะทุกคนอ่ะแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่ม โอมกลุ่มหนึ่งอาร์มกลุ่มหนึ่ง
โอมจะอยู่กับมาม่า
อ่ะโอมพี่แอมอยู่กับอาร์ม
จะรอดเหรอ
รอดอ่ะงั้นโอมกับแอมอยู่ด้วยกันอาร์มมาอยู่กับหม่าม้าเร็ว
ว่าไม่รู้เรื่อง
อ่ะเอาเอาอาร์มมาอยู่กับหม่าม้าพี่แอมไปอยู่ริมนู้น
โอม
อ่ะมาพี่แอมอยู่ไปนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยโอมโอมขอทำเซตเอาโอมโอมขอทำเซตอวกาศใช่แอมแอมกับโอมทำเซตอวกาศ
เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่ง อ่ะช่วยกันช่วยกันอ่ะเลือก โอเคเอาชามไปเอาชามไปหนึ่งชาม
คืออะไรอันเนี้ย คืออะไร
สีสียังไม่ถึงเวลาอ่ะ โอเคเราจะแกะแล้วนะ แกะปูนปลาสเตอร์ใส่ในชาม
หมดเลยปะ
หมดเลย
มันจะใส่อ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้อ่ะหม่าม้าให้อาผสม
เราทำอะไรก่อนดีได้
ให้แบบป๊าเข้ามาซูมมาอยู่ใกล้ๆไหม
เอาจะหล่น
ป๊าจะเห็นไหมเนี่ย
มันจะหลุดก่อน
เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ย
มันเทให้มันเต็มไม่ได้
อ่ะหลบนิดนึงให้หม่าม้าเดี๋ยวหก
พี่มันเราอัดแป้ง มันเฮ้ยภูเขา
ถ้ามันเกินชามก็ค่อยๆเทนะคะแอม อ่าเท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อนล้นละ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันหมดชามไหมอ้าวไม่ยังไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะว่าให้เท ทั้งหมดนะ
เออเอาครึ่งครึ่งก่อนก็ได้เผื่อมันเสีย จะได้ทำอีกรอบนึงพี่แอมต้องใช้อะไรเกลี่ยๆให้มัน
เผื่อมันเสียจะได้ทำอีกรอบ
อ่าต่อไปใส่น้ำ
แบนๆ ไปใส่น้ำนี่ต้องใช้ถ้วย
อ่ามาเทให้น้ำให้นิดนึงแล้วก็คน อ่ะคนคนอ่ะพี่แอม
อามจะคนโอเคนะ
โอเคอ่ะพี่แอมคน
อามอยากคนไม่ทำไมมันมีควันอ่ะ
คนคนคน
ทำไมมันมีควันด้วยอ่ะ
ก็มีนิดหน่อยอ่ะคนคน
ขอลอง
คนทางนี้ค่ะลูกคนทางนี้
อ้าวไม่บอกกันตั้งแต่แรก
คน
คนผิดทาง
ไม่เป็นไรอ่ะคนไป เดี๋ยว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 ใส่น้ำอีกหน่อย
มามาต้องหยิบกระดาษทิชชู่
อ่ะคนคนคนใส่น้ำอีกหน่อย
ใส่น้ำอีกหน่อย
อันนี้เป็นขั้นตอนการผสมปูนปลาสเตอร์
อ๋อนี่ไงมันก็ ก็จะหกเลย
คนไปเถอะคนไปเถอะแอม
โอ้โหมันกลายเป็นซุปซุปข้าวเหนียวกลายเป็นซุปข้าวเหนียว
อ่ะคนอ่ะอ่ะให้หมาจับก่อนเดี๋ยวอ่ะดูก่อนนะ
เนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้นพิมพ์กันคนคนคน
ออกมาก็กลายเป็นซุปข้าวเหนียวแล้ว ออกมาก็กลายเป็นซุปข้าวเหนียว
มันเป็นแบบข้าวโพด
ข้าวเหนียว
มันเป็นเหมือนแป้งข้าวโพด้ใส่น้ำ
อู อยากกินอ่ะ
ยังกินไม่ได้ มายืนขอบนี้อ่ะมาม่าจะเทแล้ว
เทเลย
ยืนเลยยืน
เท เลยเทเลย
เท เลย
เท
พี่แอมถ้าพี่แอมพร้อมพี่แอมเทนะอันนี้คือแป้นพิมพ์นะคะของ
เลย
มามามันได้หรือยังมันเหนียวมัน
เราจะเป็นเซตไดโนเสาร์ ก็คนก่อนคนอีกพี่แอมอย่าให้มันติดอย่าให้มันเกาะ
ของเราจะเป็น เซตไดโนเสาร์ เซเซตไดโนเสาร์นะฮะ
นี่อ่ะของเราจะเทแล้วนะคะ
ใช่ของเราจะเทกับสีที่อุลูอุลูปูปูปูมาก อุลูปูปูเลย เอาไปตีได้ตีตีตีออกไปอยู่ข้างหลัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้าวทำอะไร
เนี่ยมันเกลี่ยลายลาย ตายแล้วเหรอ ตายแล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
โอ้ เหลวเกินไปกว่าที่จะ
ไม่เหลว
อ่ะพี่แอมจะลองเอาของหมาม้าไหมล่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาผสมให้
ของมานี่
ต้องคนด้วยนะแบบจิ้มจิ้มมันด้วยไม่ต้องดมมันไม่ใช่แป้ง
ของมา
ไม่ต้องเป่า อ่ะมีมั่วแท้เป่า
มันออกมาเป็นสีข้นเหนียวเราต้องรอมันเราต้องเราต้องรอเซ็ตตัว เราต้องรอมันเซ็ตตัว
เออต้องคนให้มันเป็นก้อนอย่างนั้นนะคะพี่แอม
ระหว่างนี้เราก็ไปทำภารกิจส่วนตัว
หน่อยอ่ะ
ใช่ไปก่อนได้
อันอย่ายุ่ง
พี่แอมอย่าเพิ่งยุ่งลูกเดี๋ยวเราของเราเสร็จแล้วไปเราไปล้างมือเดี๋ยวเราจากจากนี้นะคะเซตไดโนเสาร์นี่เราก็รอแห้งใช่ไหมคะ
ได้
รอแห้งเสร็จแล้วเราก็มาแกะแป้นพิมพ์แล้วเราก็จะระบายสีกันโอเค
ได้
เดี๋ยวอันนี้รอพี่แอมเซตอะไรเนี่ยของพี่แอมย่าอย่าจับมันปล่อยให้มันแห้งลูก
หรืออวกาศ
เซตอวกาศ
ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ
มอง ไป
ตอนนี้
นี่
มันก็จะเรื่อยๆเราจะแกะอันไหนก่อน
ปูนมันก็ได้แข็งเรียบเลย
แกะอันนี้ก่อน
เราจะแกะอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอมแกะให้
เอาเริ่มจากกระต่ายก่อนนะ
กระต่าย
มันเป็นยังไงครับไหนขอดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้โห
สวยสมบูรณ์แบบ
เดี๋ยวเอาไปไหนเนี่ย
นี่ครับตัวนี้ครับ
อ่ะแกะ
ตัวนี้คือเพื่อนของมัน
อืมแกะไม่ออกไอเป็ด
เป็ดไม่ออก
เป็ดไม่ออกเอาตัวอื่นก่อนได้ไหม
นี่ อันนี้ก็คือเละเทะ
อืม
มันก็แตกอยู่นะตรงเนี้ย
อันนี้คืออย่าเพิ่งมินยุ่งกับมัน มันยังไม่พร้อมที่จะออกมั้ง
เดี๋ยวช่วยมัน
ไม่ไม่อมอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันแตก
โอ้ยพี่แอนต้องเอา
นี่ไดโนเสาร์มาแล้วนะครับ
นี่ไงเป็นตัวไดโนเสาร์เลย
มันมันรู้สึกมันเย็นเย็น
ป๊าป๊าว่ามันยังอาจจะยังแห้งไม่สนิทหรือเปล่า
นี่ก็คือคุณกระต่ายระบายง่ายสุดเลยกระต่ายระบายง่ายสุดเลยกระต่ายก็แค่ถูชมพูเสร็จเรียบร้อย
มันน่าจะแย่
แล้วเดี๋ยวทำยังไงต่อต้องเอามา
ยัง
ระบายสีเนี่ยเหรอไอ้สีที่เตรียมไว้เนี่ยเหรอ
จะ
อันนี้มันคือยานอวกาศโอเคอันนี้
เรา
อันนี้ดาวเสาร์
แปลว่าอันนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะกว่าจะทำให้ปูนมันแข็ง
จริงมันต้องสองชั่วโมงด้วยซ้ำ
อันนี้
เออ
อันนี้ก็สวยไหม โอ้
นี่รูปอะไรไม่รู้
อันนี้เป็ด
อ่างั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาระบายสีกันต่อเนาะ
อันอันนี้
นี่นี่มันอันสุดท้ายอันสุดท้าย
เราระบายสีเลยไหม
มันยังไม่อันสุดท้ายมันยังเหลือไอ้หมีรักอ่ะอ่ะยังไม่ได้แกะเลยมันหลุดเลย
มีปลานะ มาเรามาระบายสีกันเลยไหม
อ่าก็เดี๋ยวระบายสีเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
เละพื้นอ่ะเละ
พี่แอมพี่แอมระบายพวกอวกาศ
ไม่ต้องตัดขอบหรือเปล่า
พี่แอมระบายพวกอวกาศ
มันแค่นี้มันก็สวยแล้วนะ
อืมสีของตัวเอง ว่าและตอนนี้เราก็กำลังจะระบายสีกันแต่ว่าเราระบายสีกันไปแล้วแหละ แต่ว่าก็ต้องรอก่อน
นี่คือการใช้สมาธิสูงมาก มันถึงต้นแจ๊ สอง
ยังเพิ่งเสร็จไปสองเลยเหรอ
คนมันระบายสีไม่เก่ง
มันจะเสร็จ
นี่คืออะไรรู้ไหม
คุณมีสีน้ำตาลบ้างไหม
อันนี้คือ
ช็อกโกแลตของโบ
บ้านนู้นอะมีสีน้ำตาลบ้างนะ
มีหมอมีแมว
ไม่มีอ่ะ
แมวสีดำอ่ะ
เดี๋ยวระบายให้
ไม่เป็นไร ตอนนี้นะครับเราก็พอแค
เราก็ระบาย่
นี้ดีกว่า
ไหนทำอะไรได้บ้างทำทำอะไรได้บ้าง
นี่ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้อันนี้คือที่เสร็จแล้วเหรอคะ
จะ
ใช่
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
อมแนะนำนะ
มีไดโนเสาร์
ใช่มีไดโนเสาร์มี
ดาวเสาร์
มีอวกาศมีตัวการ์ตูนอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อโอเคอันแล้วแต่ว่ามันยังมีบางอันที่ยังไม่เสร็จใช่ไหมเอาแค่นี้พอเพราะว่า
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาระบายต่อเนาะ
เพราะว่ามันเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่างั้นวันนี้ก็พอแค่นี้กันแล้วเนาะ
รู้ไหมอันนี้ใครระบาย
ใครอะคะ
นี่หมาม้าระบายแอมระบายไม่ได้ อันนี้แอมระบายอันนี้โอมระบายอันนี้แอมระบายอันนี้แอมระบายอันนี้แอมระบายอันนี้โอมระบายโอ้ยอันนี้โอมระบายอันนี้แอมระบายอันนี้โอมระบายอันนี้แอมระบาย
อ๋อ อ๋ออ่าโอเคก็วันนี้ก็ พอแล้วระบายกันมาเยอะแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยมากเลย ตอนนี้นะครับเราก็พอแค่นี้แล้วนะครับเราก็จะ อย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งตรงไหนที่คุณเจอนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ